สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมเจอกันอีกแล้ววันนี้มีกระเป๋ารุ่นใหม่มารีวิวอีกแล้ว เจ้าตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า BP04 เป็นกระเป๋าแบบ roll top สามารถขยายความจุได้นะ จากเดิมเนี่ยเราใช้ 25 ลิตร ขยายได้เป็น 27 ลิตร เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันฟีเจอร์การขยายอะไรของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มาดูอย่างแรกกันก่อนเลยครับ กระเป๋าเป็นทรงแบบอย่างนี้ เป็นสะพายหลังสีออกเทาๆนะ ตัวเนื้อก็เป็นแบบกันน้ำโพลีเอสเตอร์นะครับกันน้ำได้ ตรงด้านหน้าเนี่ยครับสังเกตด้านหน้าตรงนี้จะเป็น กรอบแข็งหน่อยกันกระแทกเวลาใส่อุปกรณ์อะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าเป็น roll top ได้คืออะไร อย่างแรกเลยตัวกระเป๋าเนี่ยเวลาจะเปิดจะมีลักษณะตัวระบบล็อก fit lock วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ ดึงครับ วิธีการดึงง่ายๆครับตัวสายเนี่ยที่ล็อกสังเกตตรงนี้จะยืดได้นะ เวลาเราใส่ข้างบนให้มันสูงขึ้นก็สามารถขยายได้ ตัวกระเป๋าอย่างที่บอกครับขยายความจุได้ด้านบนเนี่ยจะแบ่งเป็น2 partition นะ ตรงนี้จะเป็นระบบแม่เหล็กล็อกคุณปิดปุ๊บจะเป็นแม่เหล็กอีล็อกเลย สามารถเปิดอย่างนี้ได้ วิธีการเปิดคือจะมีซิปอย่างเงี้ยเส้นยาวๆเลย2อันดึงออกมาเพื่อเปิดอย่างนี้ด้านหน้าได้เลย ตัวด้านในอุปกรณ์ก็จะแบ่งเป็นช่องสำหรับเก็บพวกอุปกรณ์กล้องเลย มีให้มาแบบครบๆตัวแบบ Velcro เนี่ยให้มันเหลือๆเลยจัดอุปกรณ์ชั้นได้แบบสะใจ ตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยน partition การล็อกได้นะ สมมติคุณมีชั้นเงี้ยคุณแบบว่าอยากจะล็อกเนี่ยสังเกตด้านข้างจะมีแบ่ง partition ได้ เอาแบบถี่ยิบอะไรอย่างเงี้ยตามแต่ใจคุณเลย กระเป๋าเปิดมานะครับ ช่องเนี้ยเนื้อก็จะเป็นกันกระแทกใส่พวกกล้องในตรงเนี้ยแบ่ง partition คืออะไร บางครั้งคุณต้องการให้มันใส่กล้องน้อยลงเนี่ยใส่อุปกรณ์ข้างบนให้มากขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถล่น partition ตรงนี้ได้ อยู่ที่เราเลย modify ได้เลย ทีนี้ไอตัวกระเป๋าเวลาเปิดมาฝั่งด้านหน้าก็จะมีช่องให้ใส่ของด้วย มีทั้งหมด 2 ช่อง ช่องบนจะเป็นซิปนะ ช่องล่างก็เป็นแบบยางยืดธรรมดา ทีนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงฝาเนี่ยครับ สังเกตไอ้ตรงที่ flip lock เนี่ย ตรงนี้มีฝาตรงนี้ปิดนิดนึงสกรีนว่า Ulanzi ตรงนี้มีซิปอีกอันหนึ่งมีช่องสำหรับใส่ของข้างในก็จะแบ่งเป็น partition มีช่องนี้อีกซ่อนอีกช่องนึงนะบางคนไม่รู้ ด้านหน้าของช่องนี้เปิดได้อีก ก็จะมีช่องใส่ของ มีช่องลับตรงนี้อีกช่องหนึ่งจุแบบสะใจเลยอันเนี้ยง่ายๆใครหนีออกจากบ้านนะครับ หรือซ่อนตังอะไรอย่างเงี้ยช่องนี้มีให้แบบเยอะมาก ทีนี้มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนเลยเนี่ยสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ย ด้านบนเวลาคุณปิดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กอย่างที่บอกระบบล็อก และนอกจากนั้นเนี่ยบางคนบอกอ้าวอย่างเงี้ยแม่เหล็กล็อกมันก็ไม่เรียบร้อยสิจริง ๆ แล้วตรงเนี้ยถ้าเราดูมันจะมีช่องให้เราใส่ซิปเข้าไปได้ อยู่ด้านนี้นะวิธีการคือเราก็เอาซิปอย่างเงี้ยรูดเข้าไปครับ แล้วก็รูดปิดด้านบนอีกทีหนึ่งนี่รูดปิดได้ ตรงนี้ซ่อนไว้นะ หรือบางคนแบบไม่ปิดก็ได้ ตรงนี้มีช่อง ด้านหลังมีช่องอีกช่องหนึ่งสำหรับใส่พวกโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตซึ่งตรงนี้จะมีช่องกันกระแทกนะ เนี่ยกันกระแทกแบ่งเป็น2 partition ให้มาค่อนข้างเยอะนะ เก็บแบบจุๆเลยนะครับ ตรงนี้รองรับแท็บเล็ตได้ไซส์ประมาณ 12 นิ้ว มีตัวกันกระแทกนะ เวลาใส่เนี่ยให้ใส่ด้านในมันจะกันกระแทก ใส่โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตได้ 12 นิ้ว ซิปจะเหมือนกันหมดเลยทั้งกระเป๋าสังเกตนะครับ จะมีเนี่ยเชือกแล้วก็มีตัวให้สำหรับห้อยอุปกรณ์เนี่ยเป็นสีเทาตรงนี้ นอกจากนี้นะครับด้านในจะมีฟีเจอร์หนึ่งในกระเป๋าตัวนี้ที่ให้มาจะเป็นระบบ U-Tag U-Tag คืออะไร U-Tag ก็คือระบบติดตามนั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้ให้มาในเซ็ตเลยนะ จะอยู่ตรงนี้จะมีตรงนี้ซ่อนอยู่เขียนว่า U-Tag ตรงเนี้ยในกระเป๋าเราจะเห็นอยู่ ซึ่งวิธีการใช้งานนะให้เราล้วงเข้าไปจะมีช่องลับให้เราไปล้วงเข้าไปข้างใน เราจะเจอกับเจ้าอุปกรณ์ U-Tag จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าจริงๆแล้วอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ Find My Phone ของ Apple วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตัว Tracker นะครับ U-Tracker เข้ากับตัวแอป Find My ของ iPhone ขั้นตอนแรกจะมีปุ่มด้านหลังให้กดค้างจะมีเสียงดังก่อนนะให้เรากดบวกครับตรงหน้า Find My ตรงนี้ให้กดเลือกหัวข้อเรื่องที่เขียนว่าเพิ่มสิ่งของอื่นนะครับ มันก็จะทำการค้นหาครับ ถ้าเราเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นเลยครับตรงนี้ U-Back ให้เรากดเชื่อมต่อ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อได้ว่าชื่ออะไร แล้วก็ตั้งเป็นชื่อกระเป๋า Ulanzi หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เราสมมุตินะครับ ผมตั้งไว้เป็นว่า Ulanzi Ulanzi Bag กดดำเนินการต่อครับ มันจะให้เลือกใส่ไอคอนอีโมจิอะไรก็ว่าไป อันนี้ผมใช้อันนี้เลย กดดำเนินการต่อ มันก็จะบอกครับว่าให้ผูกตัวกระเป๋ากับ Apple ID เรา ทีเนี้ยมันก็จะบอกเลยครับว่า ตอนนี้กระเป๋าเราอยู่ที่ตรงไหน ในแอปเลย หมายความว่าไงเวลาเราไปท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย สมมุติในกรณีกระเป๋าหายเนี่ยนะครับ เนี่ยเรากดที่หน้าอุปกรณ์สิ่งของก็จะเห็นเลยครับว่ากระเป๋าอยู่ที่ไหน เราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับว่าเดินออกจากกระเป๋ากี่เมตรให้มันตัว tracker มันดังให้มันร้องอะไรเงี้ยสามารถเซตได้เลย ตรงเนี้ยเป็นข้อดีนะ เพราะตรงเนี้ยเราเหน็บไว้ในช่องกระเป๋าได้เลย ป้องกันการสูญหายได้เลยนะครับผมวิธีการใช้ง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้นะครับเรามาดูส่วนอื่นๆของกระเป๋ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอย่างที่บอกตัวด้านในให้ดูกันไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์เสริมในเซ็ตจะมีตัวคาดเอวตรงนี้ให้อีกหนึ่งเส้นนะตรงเนี้ยซึ่งคาดเอวเนี่ยก็ยังไม่วายครับด้านข้างมีกระเป๋าให้อีก2ฝั่งเลยนะ ตรงนี้กระเป๋าด้านข้างให้อีก2ฝั่งมีซิปกันไว้อยู่ นอกจากนี้ก็จะมีสายสลิงอย่างเงี้ยอีก2ตัวมีไว้ทำอะไร จริงๆเนี่ยมีไว้เกี่ยวด้านล่างตรงนี้ เพื่อใส่พวกขาตั้งต่างๆ หรือใส่พวกเต็นท์ใส่อะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถม้วนใส่มาด้านล่างตรงนี้ได้ ทีนี้มาดูด้านข้างซ้ายขวาจะเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีสลิงตรงนี้สำหรับไอ้ตัวเนี้ยในกรณีบางคนเสียบขาตั้งกล้องเราต้องการจะล็อกขาตั้งจะมีตัวเนี้ยเสียบไว้ด้านข้าง ตรงเนี้ยก็จะเป็นสลิงสำหรับล็อกไม่ขาตั้งเอียงไปเอียงมา ซึ่งตรงนี้สามารถย้ายตำแหน่งได้นะในกรณีที่ใส่ขาตั้งสูงๆ นอกจากนี้ด้านข้างเนี่ยสามารถเปิดได้ เปิดเพื่อล้วงหยิบอุปกรณ์กล้องจากด้านข้างได้ ตรงนี้หยิบได้นะซิปทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบกันน้ำทั้งตัวเลยนะ ด้านนี้ก็เหมือนกันสามารถเปิดได้เหมือนกันครับ เปิดได้2ฝั่ง ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างตัวสายสะพายมันจะเป็นแบบฟองน้ำแบบนี้พวกนี้จะแบบ air flow ดีหน่อยใส่แล้วหลังไม่เปียก ตรงนี้สายตรงนี้ด้านข้างจะมีตัวล็อกนี่ด้านข้างล็อกไว้ สายสามารถปรับระดับได้นะ ปรับระดับได้ ทีนี้ครับมาดูด้านหลังตรงนี้แผ่นรองหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบระบายอากาศได้ดีเป็นโฟมด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่กับกระเป๋าหนีบกับกระเป๋าเดินทางได้ จะมีเส้นตรงนี้ตรงกลาง นอกจากนี้กระเป๋าสามารถถือด้านข้างอย่างนี้ได้ด้วย จะมีหูตรงนี้ให้ด้านข้างด้วยนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยที่มีเพิ่มอีกตัวกระเป๋านะครับ สังเกตดีไซน์มาเนี่ยเวลาเราวางเนี่ยมันจะวางตั้งได้เลย มันจะไม่ล้มนะตัวนี้ดีไซน์มาค่อนข้างโอเค ไม่ล้ม ตัวนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่แบบพกอุปกรณ์กล้องและอยากได้พกอุปกรณ์อื่นด้วย เช่นเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยโน้ตบุ๊กเนี่ยอย่างที่บอกบางคนกล้องอาจจะไม่เยอะมากอาจจะแบ่งนะครับเหลือครึ่งหนึ่งเป็นเสื้อผ้าครึ่งหนึ่งเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเราดูจากการดีไซน์เนี่ยมันจะแบ่งถ้าเราแบบเก็บไว้เต็มๆนะแบ่งได้ครึ่งๆเลย เราสามารถหยิบอุปกรณ์กล้องแล้วก็แบ่ง partition เป็นแบบของใช้เสื้อผ้าอะไรได้เลย ตัวเดียวจบเลยนะครับ ใครกำลังหากระเป๋าแบบฟีเจอร์ครบๆเนี่ย เจ้า BP04 ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์การใช้งานครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม